Thai Kids Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะ คุณครูหวนจาก Thai Kids Academy นะคะ วันนี้คุณครูหงวนนะคะ มีสินค้าใหม่กิ๊กเลยนะคะ ตอนนี้ของกำลังเดินทางมาจากประเทศจีนนะคะ อันนี้เป็นการ์ดกอไก่นะคะของ Thai Kids Academy ซึ่งเราเป็นการ์ดกอไก่ที่สุดพิเศษนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะขายนะคะ มีที่ Thai Kids Academy นะคะ และการ์ดของเรามีความพิเศษยังไงทุกท่านจะเห็นนะคะ อักษรของเราเราจะมีสีกำกับแล้วก็ฝึกให้เด็กๆนะคะจำคะภาพหรือวิธีการเขียนได้นะคะ เทคนิคต่างๆ พวกนี้นะคะ เราผ่านการ research และก็วิจัยมาและจนทำให้เป็นการ์ดกอไก่ที่นะคะ สอนเด็กๆได้นะคะ เข้าใจง่ายจดจำง่ายและในหนังสือของ Thai Kids Academy ของเราเนี่ยนะคะ เราจะใช้ฟอนต์แบบกอไก่ของเราทั้งหมดนะคะ สีสันสวยงามเด็กอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะ อันนี้นะคะสามารถนะคะสั่งได้ทั่วโลกนะคะ ราคาเพียง 25 เหรียญหรือ 575 บาทไทย ที่ไทยนะคะส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ถ้าทั่วโลกนะคะเราคิดค่าส่งตามจริงนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะถ้าท่านไหนต้องการสั่งซื้อแล้ว เราจะมีคาร์ดคำศัพท์ด้วยนะคะ ที่จะแนะนำในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็ไก่ของคุณครูหงวนนะคะ ราคา 25 เหรียญหรือ 575 บาทนะคะ แพงมากนะคะ มีความพิเศษยังไงนะคะ ลองสั่งไปให้เด็กๆใช้ดูนะคะ ใครสนใจ add ไลน์ @thaikids มาได้เลยนะคะ หรือติดตามที่เพจครูหงวนซิดนีย์หรือเพจไทยคิดสอนภาษาไทยออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Thai Kids Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก